ผัดผักนะคะ ผัดขิงอ่ะ ถ้าเป็นของคนจีนนะคะ เวลาคนคลอดลูกใหม่ๆก็จะใส่เหล้าลงไปด้วยนะคะทุกคน นี่แล้วก็จะใส่ไข่ดาวลงไปนะคะ ไม่เปลืองน้ำมันด้วยค่ะ สูตรนี้ได้จากคุณเตี่ยนะคะ ขอบคุณที่รับชมเฮงๆรวยๆสุขภาพดีค่ะ กินก่อนค่อยลดค่ะทุกคน อืม ใส่พริกป่น วันนี้ที่บ้านมีแดด หิมะเริ่มละลาย แค่นี้แหละค่ะ จะไปดูหนังต่อ กำลังติดหนังแขก